ก็ขอกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดบันทึกบนหน้าโพสต์ TikTok ของเราเนาะใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับยอดบันทึกน้อยๆนะครับไม่เปิดการมองเห็นของโพสต์เลยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KmSocial เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ไม่ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนๆกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเนาะติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมว่าเคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของอ่าเพิ่มบันทึกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์เขาก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆถูกใจบริการไหนก็สามารถมาหาเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวแรกเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ลิงก์ตรงนี้เนาะให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์นะครับที่เราจะเพิ่มยอดบันทึกของเราเนาะมาวางใส่ในหน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำสูงด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับผมก็จะขอใส่ไปสักอ่าสองร้อยเลยก็แล้วกันเนาะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ยอดบันทึกจำนวนสองร้อยนะครับก็ตกอยู่แค่ ศูนย์จุดสี่ สตางค์เองนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ ได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณกันได้เลยเนาะ แล้วก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณกันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบมันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินให้เรานะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรก็ตามชื่อเลยนะครับ เว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมเนาะกดเข้ามาอ่านกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับถ้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เรามาดูด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแล้วก็มีแจ้งปัญหาแล้วให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณและที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมความหนึ่งกันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพเหลือต่างๆนะครับแยกกันในสไลด์ไปหาแอดมินเนาะก็สามารถกดแท็กไฟล์นั้นขึ้นมาได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดบันทึกของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะตอนนี้นะครับยอดบันทึกของเราก็มีอยู่แค่คนเดียวเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน อ่ะหลังจากที่เรากดอ่า reset ไปแล้วนะครับก็จากเดิมนะครับที่มีอยู่แค่หนึ่งคนเองนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นสี่ร้อยคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เราเลือกไว้แค่สองร้อยคนเองนะครับก็ทางเว็บไซต์เขาทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์เราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมต่ำและบาขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์ไว้ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ